พูดถึงเรื่องของการทำงานแล้วนะคะ แน่นอนก็ต้องพูดกันตรงๆว่าทำงานทุกวันนี้คือทำงานแลกเงิน
ค่ะ
จะได้เอามาดูแลชีวิตดูแลครอบครัว
อ๋อไม่ไม่นี่ทำงานด้วยอุดมการณ์เลยนะคะเนี่ย ฮะ
<laughs> ไม่รับเงินก็ได้สิคะถ้าอย่างนั้น
อ๋อรับค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมคะ แต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นเรื่องของ สี่ร้อย บาทค่าแรงสี่ร้อย
ค่ะอา
บาทที่บอกจะขึ้นมาเนี่ยให้ทันวันที่หนึ่ง
ค่ะ
ตุลาคม อันนี้วันที่สองแล้วค่ะ
อา
แต่ก็ยังนิ่ง ๆ อยู่นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้การประชุมบอร์ดที่เขาจะต้องมีไตรภาคีกันมันล่มไปสองรอบแล้ว แล้วท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เองก็บอกว่าเอาละยังไงจะขึ้นให้ได้ภายในปีนี้ แต่มาฟังท่านนี้กันหน่อยค่ะ ท่านบุญสงค์ทัพชัยยุทธเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้า กรณีคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง พิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาท ท่านบอกว่าท่านเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งปลัดกระทรวง เดี๋ยวขอเวลาศึกษาดูข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมบอร์ดค่าจ้างกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะไปหารือกับทุกฝ่ายเป็นรายบุคคล ทั้งฝ่ายนายจ้าง ลูกจ้างภาครัฐ รวมถึงแนวทางการขับเคลื่อนเรื่องนี้ คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาราวๆ สาม เดือน ก่อนจะเรียกประชุมบอร์ดค่าจ้างให้ได้เร็วที่สุด ถ้าฟังแบบนี้เนี่ย อันนี้ตุลาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าบอกว่าใช้เวลาราวๆ
ค่ะ
สาม เดือน มันจะทันไหมเนาะปีนี้เนาะนะคะ ส่วนกรณีที่นายเมธีสุภาพงศ์ตัวแทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยเกษียณไปนั้นจริงๆคือท่านลาออกนะคะ ในมุมหนึ่งแล้วก็เหมือนกับต้องมีการหาคนใหม่มาทำหน้าที่แทนเนี่ยรวมถึงมาทำหน้าที่ในฐานะกรรมการของค่าจ้างฝ่ายรัฐบาลด้วย รวมทั้งต้องมีตัวแทนจากภาครัฐนะคะ ที่เกษียณคือตอนนี้เขาเกษียณไปแล้วไงคุณผู้ชมหลายตำแหน่งด้วย ดังนั้นก็เลยต้องเหมือนกับไปสรรหากันมาใหม่ละค่ะ เพื่อที่จะให้ครบถ้วนทั้งองค์ประชุมกันก่อน ส่วนการปรับค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ จะประกาศทันในปีนี้หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่ดิฉันบอก ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าจะขึ้นให้ทันภายในปีนี้
ค่ะ
ท่านปลัดบอกว่าเอ่อเดี๋ยวไปหารือและได้ข้อสรุปในวันไหน เดี๋ยวจะมาบอกแต่คาดว่าน่าจะทันฟังเสียงท่านดีกว่าค่ะ
ความเห็นของแต่ละท่านของแต่ละภาคส่วนท่านเป็นยังไงนะก็มานั่งคุยกันด้วยเหตุและผลผมคิดว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาสามารถแก้ได้นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับผู้ทำงานทั้งหลายเนี่ยแล้วก็นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการทั้งหลายได้สบายใจได้
เนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าคาดว่าน่าจะทันในปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาก็ทันนะคะ
อ้าวไม่แน่อาจจะได้เป็นของขวัญปีใหม่
ปีใหม่ เอ
อ่าหวังว่าแบบนั้นนะคะ
อเอ้า ลุ้นลุ้นค่ะ เพราะว่าพี่น้องแรงงานก็รอกันอยู่นะคะ
อ่าเอาใจช่วยกลุ่มแรงงานด้วยนะคะสำหรับค่าแรงขั้นต่ำค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ